โอ้โหเลือดลงเร็วมากเลือดลงเร็วมากอุ้ยตัวนี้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 นะตัวนี้นะตัวนี้นะ burn ครับ burn ไป burn ไป burn เข้าไป เรียบร้อยไปครับผมโดดก่อนแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวันแรกที่ผมเล่น Luchador กันนะคือการลงสนามจริงครั้งแรกของเจ้า Luchador ที่ผมเพิ่งจะได้มาเลยครับผมนะหลังจากที่ผมนะเล่นได้เล่นในเทิร์ฟในเซิร์ฟ test ให้เพื่อนๆดูกันไปหลายคลิปแล้วใช่ไหมคราวนี้ครับผมมันจะมาอยู่ในเซิร์ฟจริงแล้วนะ Luchador ผมนะครับผมเวลหกสิบนะ เลือดจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถเนี่ยเวลากระโดดแล้วก็ทืบลงไปเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ครับผมแต่ว่า speed อ่ะจะอยู่ที่ สามสิบสอง ไมล์ครึ่งเท่านั้นเองโอ้โหช้ามากๆเลยครับผมส่วนชินเดอร์นะครับ จะอยู่ที่ damage นะจะอยู่ที่ สองหมื่น เอ้ย สองพันเก้าร้อยสิบห้า อ่า แล้วก็กรอมนะครับผมยี่สิบห้าเวลยี่สิบห้าแล้วนะอันนี้ damage จะอยู่ที่นัดละ หนึ่งพันห้าร้อยแปด นะครับผมนัดนัดนัดหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่าจะแบบแค่แบบนัดเดียวนะอันนี้มันคือแบบไอ้การยิงหนึ่งครั้งนะมันคือกระสุนเล็กๆครับผมเพราะว่าไอ้ลูกซองนะมันก็จะเป็นกระสุนเล็กๆเยอะๆเลยครับผมประมาณยี่สิบห้าหรือห้าสิบนัดนะก็คูณเข้าไปเวลาโดนทุกเม็ดเนี่ยโคตรจุกเลย อ่าส่วนโมดูลที่ใช้กับ Luchador นะผมผมก็จะใช้นี่เลย Titan Anti Control ครับผมสองอันแล้วก็ Cannibal Reactor สองอันครับผมตันแล้วหมดเลยทั้งสี่อันนะแล้ว Luchador ของผมเนี่ยก็จะไม่โดนล็อกไม่โดนลด damage ไม่โดน ไอ้น้ำแข็งอีกเลยครับผมตลอดเกมยี่และนี่อีกตัวนึงครับผมตัวนี้นะ ฟาฟเนียครับผมฟาฟเนีย limited ครับ อ่าก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันในวันนี้ครับผมเป็นคลิปแรกเลยลงสนามวันแรกจะเป็นอย่างไรกันทั้ง Luchador ทั้งฟาฟเนียไปดูกันเลยครับผมวู้ฮู้ ครับผมเกมนี้ยึดครองนะด่าน Power Plant ครับผมมาเปิดด้วยเชลก่อนเลย มันก็ต้องเป็นเชลสิจ๊ะ มามาเอเลบัสครับผมเอเลบัสพิสมาลงในด่านกลางๆเนี่ยนะตายตายเพื่อนเรา <coughs> ไปครับผมไปตึกกันดีกว่า โอเคไม่มีใครมาทางตึกเลยอะโอ้โห คือแบบอะไรเนี่ย ว้าวว้าวอุ้ยดีดีดีนะจ๊ะดีนะดีนะ ผมมาครับก็มาสิครับผมเรียบร้อยไปตัดล้านนะ อ่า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  โอ้โอ้โอ้อ่าปืนเราแดงนะเรารอก่อนครับผม เรียบร้อยไปให้คิว อ่ะอ่ะอ้าว ตัวโน้นตัวโน้นอะไรเนี่ยอ๋อมีเพื่อนเราไปแล้วงั้นผมไปเสาอื่นดีกว่า อ่า โอเค อุ้ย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 โอ้ย ไปทางนี้ได้ไหมเอ่ย ว้าวว้าวว้าวเต็มเลยเต็มเลยโอ้โห บึ้มไปครับผมเรียบร้อย double kill ไปนะโอโรจิ วายวายวายโอโรจิโอโรจิอ่ะใส่ยันแม่ไปนู่นเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนล็อกมันล็อกนานจริงๆเลย ทีเราล็อกคนอื่นแต่แป๊บเดียวครับ เรียบร้อยไปดิฮ่าฮ่าอุ้ย วอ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 โอโรจิโดนล็อกอีกแล้ว ล็อกจังเลยนะล็อกจังเลยนะ โอ้ยเรียบร้อยอ่ะนี่ครับผม ลงแล้วฟับเนี่ยอ่าค้างคาวผีค้างคาวผี โว้โว้ แน่แน่แน่ใจเย็น ว้าบว้าบเรียบร้อย อ่าอ่าตัวไหนตัวไหนอีกตัวไหนเฮ้ยโอโรจิมาครับผม ไอ้นี่ทำไมมันแอบอยู่นี้ตลอดเลยเนี่ยไม่ไปไหนเลยเหรอ ฮือฮือฮือไม่ไปไหนเลยเหรอฮือ เรียบร้อยเรียบร้อยไปฮะฮะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟ้าฟ้าครับผม แน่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  เอ๊ข้างเขาผีเป็นไงล่ะว้าวล่อนล่อนว้าวเรียบร้อยไปครับผมยานแม่ลงไปก่อนเลยดีกว่า โอเคครับอุ้ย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  ยานแม่ว้าย ไอ้หลบได้หน่อยนึงอ่ะก็ยังดีครับผมฮิวเลือดก่อนเลยฮิวเลือดก่อนเลย โว้ยสิบวินาทีนะ สิบวิเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โดนเขายิงรัวมากอ่ะ มาครับบินแล้วบินแล้ว อุ้ยแลนสลอดนะอุ้ย เราขอโทษแลนสลอดนะ ที่เราต้องยิงนะเพราะว่าเสาเราก็จะให้นายไม่ได้เหมือนกัน โว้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 ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหไทฟอนครับผม เรียบร้อยไป ว้าวว้าวว้าวฮิวก่อนอีกนิดนึง เรียบร้อยไปครับผม godlike กันไปเอาลือเอาโลเอา Beyond godlike กันไปครับผมยาววู้อาเธอร์มา อาเธอร์มาแล้วลงก่อนแล้วครับผมเฮ้ยแล้วลงติดอีกอือหือโอ้ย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  อะไรเนี่ย เรียบร้อยเลย มาครับผมอย่างนี้ก็ต้องเอา Luchador ลงแล้ววู้ฮู้ อุ้ยแล้วจะไปทางนู้นไหวไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอเดี๋ยวก่อนนะ ตั้งหลักก่อนครับผม มันช้ามากเลย นี่แค่เวลหกสิบนะมันเลยแบบ ค่อนข้างช้าครับผม โอ้โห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  เอาละผม refresh ก่อนแล้ว มาครับผมไปเลย ปึ้งเข้าไป เน่เน่เน่ลงก่อนลงก่อนยานแม่ใส่ไปด้วย ยานแม่ยานแม่ เน่ reflect ก่อนครับผม เรียบร้อย Titan Slayer กันไป burn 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 ก่อน แน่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 เอายานแม่ปลาครับผม มาจ้ามาจ้า อลบก็ไม่พ้นนะครับเว้ยฮอกฮอกฮอก เรียบร้อยครับผม แหมยานแม่ไปอีก โว้โว้โว้ โอ้ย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 ตัวอะไรเนี่ย วาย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  เฮ้ย reflect ก่อนครับผม ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห เอาเลือดจะเอาจะเอาเลือดคืนทันไหมอ่ะ โอเคครับผมไปดีกว่าปะ ปึ้งมา burn ไปครับผม burn ไป burn เรียบร้อยโอ้โหกระเด็น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอ่าผมเอานี่เลยเอา Revenant ลงมาครับผม อ่าเดี๋ยวต้องไปเอาเสาเนินก่อนแล้วล่ะผมว่าทางนู้นมัน อ่าเพื่อนเราน่าจะไปเอาอยู่นะ โอเคอุ้ยโยนโยนโยน อุ้ย นั่นนะนี่ฮิวก่อนครับผมฮิวก่อน อืม ไปไปหาตัวนี้กันดีกว่า หมอด้วนครับหมอด้วนจ้าจ้าหมอด้วนนะ อ่ามูลูเมสมูลูเมสเศษเศษอย่างนี้ผมมันจะเศษแน่เลย โอ้ยโอ้ยโยน <laughs> เอ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรครับผมสูเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ สถานการณ์เลวร้ายบินขึ้นได้มาแล้วแบบโอ้ยจรวดจากตัวมันแรงมากครับผม อืม โอ้ยโอ้ยหายตัวละผมผมไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเอาเอาทำไม่หายอ่ะทำไมไม่หายอ่ะตัว อี เอ็ม พี ก่อนอีกโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเอาเสาก่อนนะ โอ้ยโยนมาโยนโยนโอ้ยโดนจึงหนึ่งก็ยังดีก็ยังดี แน่แน่ เอาเอียยานแม่ไปก่อนเลย ว้าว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  โอ้โห ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยแนนเหรอ ไม่รู้ครับผม <laughs> โอ้ย โอ้ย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 มาเพียบเลยคราวนี้ ต้องเราต้องขยับขยับขยับตลอดเวลาเรียบร้อยเรียบร้อยเลย มาครับผมนี่แหละเอเลบัสเลย ไหนอีกไหนอีกมีตัวไหม โอเคนะต้องไปเอาเสาก่อนครับผม เหมือนว่ามันจะชนะได้นะถ้าเกิดเราเอาเสานะ นั่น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 หลบก่อนโอเค ไปเลยครับเพื่อนไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเอาเสาเลย โว้ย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 ตัวอะไรเนี่ย เอาหมอด้วน หลบก่อนแล้วครับเฮ้ยแล้วทำไมมึงไม่มีเจาะโล่ล่ะ เอ้มาโอ้เรียบร้อยเลย มาครับผมตัวสุดท้ายแล้วโหไม่น่าทันอ่ะต้องเอาเสาให้ได้อ่ะ โอ้ตาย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 ขึ้นเข้าไปครับอืมติดเสาอีก จะทันไหมอ่ะไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าสามสองเขาเขามีสองเสาไง ผมเดินก็จะไม่ถึงนะเนี่ย โอ้ยเดินเสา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  โอเคเรื่องของเองละ เรียบร้อยครับผมไม่ทัน อ้าย แย่เลยเฮ้ แต่ว่าเฮ้ยมันก็มันนะไอ้ Luchador นะผมมันก็ค่อนข้างที่จะประทับใจกันเลยทีเดียวยิงไปเท่าไหร่เนี่ยห้าล้านสี่ครับผมโอ้โหสิบสามคิวโอ้ยคนสุดท้ายของเรามันลดหลีกนี่เอง แม่ไม่ดีนะครับผม อุ้ยเสากลางก็เสียแล้วอ่ะ อันนี้แล้วกันครับผมลงนี่แล้วปั๊บนี้อ่ะ โว้ย มามาตัวนู้นครับผมมา แต่ว่าเวลเราจะอ่อนก็ตามอุ้ยโดนล็อกเลย นี่ใส่กันล็อกมานะเนี่ยเราเนี่ยฮะเราใส่กันล็อกมานะ จานแม่ไหมครับผม อ่าโอ้โหแมงป่องเรียบร้อยไปนุ่มไปเปล่านุ่มไปเปล่า แหม โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายอ่ะหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนเลย โอ้โหโอ้โหแรงมากแรงมาก มาครับนี่คอนเนอร์ชูดโดนฝ่ายเดียวดิ ว้าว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 กันครับผม แน่แน่แน่ อาจจะจะจะหลบหลบหลบ เอาหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน อู้เขาเจาะโล่แล้วเขาเจาะโล่แล้วเขาเจาะโล่แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว มามามา อูเด้งอ่ะเลือดโคตรเด้งอ่ะเรียบร้อย มาจ้า มาปั๊บ เรียบร้อยไปครับผมอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้วนะ เอาเอาเอาอะไรดี โอ้แล้วฟ้าเขาเยอะมากอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมลงนี่ก่อนแล้วกันไทฟอนนะ ผมไปเหยียบเสาล่างก่อนได้ไหม อ่ะข้างบนนี่แหละโว้วโว้วโว้วเฮ้ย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  เสร็จเลยเสร็จเลยอย่างนี้ อ้าวหายตัว โอเคครับผมเสร็จเลยอย่างนี้นะ จึ๊กเข้าไปไม่ทันแล้วโดนโดนแล้วครับผมโดนแล้ว โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ โอ้ยโดนล็อกอีก อ้าวเด้เพื่อนเราไปช่วยฮ่าฮ่า เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหปืนปืนก็แตกหมดแล้ว อุ้ย <laughs> อ่านี่ครับผมตัวอะไรไม่รู้นะ จึ๊กเข้าไปครับโอ้ Revenant Revenant อ่านี่เราต้องมาช่วยเพื่อนเราก่อนบุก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 อู้หูยันแม่ยันแม่ยันแม่ โอ้ยโอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยฟ้าเมียครับผมเสร็จกัน อุ้ย ฝั่งนี้นะเขาอยู่กันเยอะมากเลย งั้นเรานี่ครับผมเราลง Luchador ก่อนเลยวู้ฮู้ไปครับไปเลย ว้าวเหยียบปึ้งเข้าไป ว้าว มาจ้ามาจ้า ฮ่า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  หลบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย reflect ครับผม reflect ก่อนเลย reflect ก่อนเลย ว้าวว้าวว้าวไปแล้ว ปึ้งเข้าไป ว้า เรียบร้อยครับผม burn burn เรียบร้อย burn ไป burn ไปวู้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 เย้ <laughs> ชนะไปว้าว โอ้ยเกือบไปนะเกือบไปนะโอ้ย สุดยอดเลยครับผม ไหนดูสกอร์หน่อยสิ วู้ ว้าวเพื่อนเราโหดมากเลยครับผม อ่ะผมยิงไปสี่ล้านเจ็ดคิวสามเสา วู้ฮู้ อ่าครับผม เอาฟาร์มเนียลงก่อนละกัน ฟาร์มเนียกับเฟนเลีย ปึ๊กอะไรครับผมสี่กระบอกนี่แหละเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อย มีกับเฟนเลียเหรอ โอ้ยอึดถึกมาก ว้าวสุดยอดอึดมากเลยครับ อ้าวไปแล้วเหรอไปแล้วเราก็มาอยู่สิ โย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  อ้าวโดนอีกแล้วดูดิชอบโดนปุ่มยันแม่ไง เฮ้ยแล้วมันโดนโดนไม่โดนเนี่ยยังไงไม่รู้ผมลงก่อนแล้วล่ะ หลบแล้วจ้าหลบแล้วจ้า อืมเป็นเป้านะจ้า เว้ยหลบหลบแล้วหลบหลบหลบโอ้ย ไม่เอา อุ้ยอุ้ยทิ้งมาทิ้งมา โว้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วติดลาดแล้วผมยังครับเกือบเกือบอืม จะจับเป้าตัวนี้เนี่ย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 มันเป็นอย่างเงี้ย คือแบบมันจับเป้าไม่ได้ไง แล้วก็เซ็งไง อ่าตัวไหนเนี่ยอ่าเอเลบัสนะ โอ้ยล้าเลยผม มาจ้าคือหิวเลือดไปก่อนสู้นิดนึงไม่ตายด้วย อ่า อ่า แล้วลูชาดอร์ผมจะลงตรงกลางแล้วมันจะจะโดนอะไรไหมเนี่ยฮะผม ไปครับผม ไปเลยวู้ฮู้ทื่อไปทื่อไป อ่า burn ครับผม burn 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 reflect ก่อน reflect ก่อน อ่าอ่า โอ้โหเลือดลงเร็วมากเลือดลงเร็วมากอุ้ยตัวนี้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 นะตัวนี้นะตัวนี้นะ burn ครับ burn ไป burn ไป burn เข้าไป เรียบร้อยไปครับผมโดดก่อนแล้วยันแม่ลงนู่นด้วยตึ้งไง แน่แน่เพลินเพลินเพลินอู้จะตายแล้วผมจะตายแล้วจะตายแล้วเรียบร้อย reflect ครับผม reflect ทันไหม reflect ก่อน reflect ก่อนอุ้ยยันแม่เข้ามาแล้ว เสร็จเลยเสร็จเลย โว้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 เออโอเคครับผมเสร็จเลยครับผมงานนี้นะงานนี้แย่ครับผมมีแย่ มีแย่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโดดแต่ไม่ทันเนี่ย แล้วครับผมต่อไปเอาเลวินเมทัลเลวินแนไม่ลงนะ มา มาแล้วครับไปหาเรียบร้อยวู้ฮู้ชนะไป แหมมันมันมัน วู้ฮู้ว่ะ วู้ฮู้ ไม่ได้ผมเวลาแบบมันอยู่รอบๆในวงนี้นะก็เสร็จหมดเลยชินเดอร์ ว้าวสุดยอดไปเลย ลงจอดกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้าลูชาดอร์เนี่ย ผมว่าเฮ้ยมันเป็นไททันที่เล่นสนุกมากๆครับผมเวลาเข้ามาในเซิร์ฟจริงนะเพราะในเซิร์ฟจริงเนี่ยผมก็จะมีไอ้ตัวนี้ครับผมไททัน anti control สองอันเลยทำให้ลูชาดอร์ผมเนี่ยไม่โดนล็อกเลยครับผม อ่าแล้วมันก็ทำงานแล้วก็มันก็บู๊มากๆเลยนะโอ้โหเล่นไปสะใจไปครับผมเกมพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยก็สนุกสนานมากผมส่วนเจ้าตัวนี้นะน่าเวลาลงสนามนี่มีไฟออกจากปากแดงๆด้วยครับผมก็ค่อนข้างจะเหมือนแบบเลือดกลบปากนิดหน่อยอ่า แต่ตัวนี้มัน โง่เฮงมันไม่ดีแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเท่นะผมผมว่าผมชอบมันผมก็น่าจะดันขึ้นมาเล่นแทนไอ้เจ้าฟาฟเนียตัวเดิมนะหรือไม่ก็อาจจะเล่นฟาฟเนียสองตัวเลยครับผม ทั้งๆที่ไอ้ฟาฟเนียตัวเก่าผมเนี่ยมันก็อยู่ที่เวลสามไอ้ mark สามแล้วด้วยแต่ไอ้ตัวนี้ไงมันโหดไงหน้าตามันโหดมากอย่าไปดูดเลือด <laughs> ทั้งข่าวมากๆครับผม อ่าแล้วครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเนี่ยผมอาจจะลองใช้ลูกซองทั้งสามอันเลยนะผมแล้วก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะอ่า สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าลูชาดอร์ใน test จริงในเซิร์ฟจริงนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนจ้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายยูฮูลูชาดอร์